บรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮา บ่ต้องอิหยังมากมาย <laughs> สด
เป็นไง
หวานจ่วยๆแล้วเนาะ
เอาอีกแล้วค่ะพี่น้อง บ่าวเชนได้เขียงใหญ่มาอีกแล้ว
มาพี่น้องมา เขียงใหญ่ออกงานอีกแล้วครับ พี่ เบิ่งเนื้อ โอ้ย มาถุงใหญ่ๆ มา หาหม่องวางเขียงก่อนครับพี่น้อง พี่ โอ้ โอ้ เนื้องามครับพี่น้องเลย เนื้อกระโซมนะครับ หรือว่าเนื้อขา นี่นะครับ เนื้อลาย เสือฮ้องไห้
คือได้มาหน่อย
ได้มาบ่หลายมื้อนี่ มันเบิดก่อน
ปาดเนื้องามค่ะ
พี่ ถุงอัน 30 กีบ คันเทนา ถ้วยแจ่ว แจ่วนี่ ดีพกก็ได้แบบถุงมามื้อนี่ พี่ ของแท้ หม่องย่อนๆเด้ครับเนี่ย เอ้ย
ดอกจอกบ่
ดอกจอก มาพี่น้อง เดี๋ยว หาถ้วยแจ่วกัน โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง มาถุงใหญ่ๆคือเก่าครับ แจ่วขี้เพี้ย ขุ่นๆขมๆคือเก่าครับ เขียงเนื้อเจเปิ้ลนะครับ เพิ่นจัดให้พี่น้อง นี่ โอ้ คือหัดยางไว้ดีแท้เนาะ เบิ่ง เทใส่ถ้วยใหญ่ๆเบิ่งกันนะ ปาด ปุ้ย ล้น ล้น ล้นบ่ เออ เอาละ เต็มถ้วยพี่น้องเลย พี่น้องเพิ่นว่าขอแจ่วแบบขุ่นๆแน่ว่าซั่น เอา บ่าวเชน เดี๋ยวสิเติมข้าวคั่วลงไปอีกนะครับพี่น้อง นี่ครับ เติมข้าวคั่วลงมันก็ขุ่นนะครับ ข้าวคั่วก็เบิดพอดี โอ้ย หอมห่วยๆบัด เอ้ย ล้นบ่ ขาดบ่ได้นี่ เบิ่ง <laughs> เอาใส่ขวดมาเด้อพี่น้องมื้อนี่ ดีนะครับ ดีพก แต่ว่าให้ใส่ขวด เอาหยอดจักหน่อย ขมคักละแจ่วเพิ่นก็ได้ อะ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวกินบ่ได้ <laughs> เบิ่ง ส้มแข่วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อู้ย ตอนใหญ่คัก อะ ฮ้องใส่กับเนื้อนี่ล่ะ เอาทางใดทางนี้บ่ ปาดจ่วยโลดพี่น้องเอ้ย เอ้ย เบิ่ง เอ้ย ซิมซะก่อน พี่ 30 กีบ สีกเลย นี่ พันใส่กับตับนี่บัด บู เอาพริกใส่นำจักหน่อยเนี่ย 30 กีบพันตับ ซิม
เป็นไ
ปึดๆดีขนาด ผักกาดนี่นะ แซ่บอีหลีพี่น้อง มาครับมา เขียงใหญ่ออกงานมื้อนี้ ซิมแล้ว เดี๋ยวบ่าวเชนซอยแล้วก่อนครับ ซอยคันเทนาก่อนครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย คู่กันแท้ คู่นาท่ามบ่นี่คือคันใหญ่ครับแท้ ซอยตอนที่ใหญ่เบิ่งกันนะ นี่ คันเทนา ไว้พี่ เสือฮ้องไห้ เสือร้องไห้
เป็นตามันดี
ยำปุดๆเลยล่ะเนี่ย โอ้ ย่านมันใส่มือ นี่ เสือร้องไห้ ผ้าขี้ริ้ว 30 กีบ ยังว่าคันเทนาอยู่วะเนี่ย อ่ะ นี่ ซอย เอ้ย พี่ อันนี้ใบพันตับ อันนี้ดอกจอกเด้อนี่ หยาบ นี่ดอกจอก ซอยแล้วก็ไว้นี้ นี่ โอ้ย ตับหวาน หม่องย่อนๆ พี่ เบิ่งชัดๆ ปาน เอ้ย ซอยพี่น้องเบิ่ง เอ้ย ปาดโธ่ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะตับย่อนตับต่อ แล้วแต่ไผเอิ้น โอ้ย ซิมจะค่ำเบิ่งกันนะ
ค่ำแน่
พี่ ลงใส่แจ่ว สดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮา บ่ต้องอิหยังมากมาย <laughs> สด
เป็นไง
หวานจ่วยๆ แล้วเนาะ ตับหวานซอยเนื้อบาด
เนื้องามคักเนาะมื้อนี้
กินบ่เบิดเด้อเนี่ย ตีตับซะก่อน ตีตับนี่คือซอยไปนำลายเนื้อก่อนครับ เบิ่ง บุ้ย บุ้ย งามคักเนื้อ เนื้อขานะครับ หรือว่าเนื้อกระโสมนี่แหละ แซ่บเด้พี่น้อง เนื้อส่วนเนี่ย
ขาโตอยู่บ่
เออ มันบ่หยาบ ซอยบาดพี่น้องเอ้ย ตอนซี่ใหญ่ๆจักหน่อย โอ้ เห็นบ่ จัดมาหลายๆนี่กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย เอามามันจั่ง เอามาหน่อยหลายมันก็บ่เป็นตาเบิ่ง <laughs> มันบ่เต็มเขียง เขียงใหญ่ เอ้ย งามบ่พี่น้องวะ
เบิดอยู่บ่นั่นหั่น
บ่เบิดเด้อกิน แต่ว่าหั่นไว้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง อันนี้แบบลูกเต๋า เอา มา จัด อู้ย คักคือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้สะเดามานำมื้อนี้ สดเอาเลยครับ ลงนี่ครับ แนวแซ่บซะก่อนนี่ ตับหวาน ใส่กับ 30 กีบ โอ้ ถ้วยแจ่วถ้วยใหญ่ๆเลย ขมอำลำ หูลั่นแกะๆคือเก่าครับพี่น้อง ขมจนย่างเด้า